คือมันบ่ทันเศร้า เจ้ากะอย่าใจ ลายหลาย ตอบแชทอ้ายแน่ก็ได้ พอให้ใจ อ้ายรู้สึกดี บ่ทันเศร้าฮัก อ้ายขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายอ้ายได้บ่คนดี ฮู้อยู่ว่าตอนนี้ สิแชทบ่คือเก่า แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่ติดตามแล้วก็พี่ๆที่ดูทุกท่านเนาะก็อยู่กับผม เซฟฟาร์มอีกเช่นเคยครับนี่ คลิปนี้ก็ มาโชว์ ซุ้มอีกนิดนึงครับ ก็ set up ซุ้มเพิ่มเนาะ set up ก็คือการปรับปรุงแล้วก็ดูแลแหละครับ ก็เสียเงินอีกแล้วครับ สิ้นเดือน <laughs> พ่อผมก็บ่นอยู่ครับนี่ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ทำด้วยใจรักเนาะ ก็ทำไปอย่างนั้นแหละครับ ก็ไม่ได้หวังว่าจะ ทำไว้คงไว้ขายแหละหรอก แต่ว่าชอบในการเลี้ยงไก่แล้วก็เพาะพัฒนาไก่อะครับ ก็มาดูเลยครับ ว่าผมอัปเดตซุ้มไปถึงไหนแล้ว ก็ผมว่าผมจะล้อมซุ้มใช่ไหมครับ ทีแรกผมจะล้อมแบบ ใส่ ล้อมรั้วตะข่ายอย่างนี้ครับ แต่ว่าผมว่ามัน ค่อนข้างที่จะ เปลืองต้นทุนนะครับ ก็เลยแบบว่าทำแค่พอแบบ เป็นโรงชำเนาะโรงชำไก่ก็ ไม่ต้องมีพื้นที่อะไรเยอะแยะครับ เพราะว่าสำหรับผมนะโรงชำไก่ก็คือโรงชำไก่เล็กไก่น้อยอะครับ แต่ว่า แบบโรงชำไก่ที่มันไก่หนุ่มไก่รุ่นนี้ก็ต้องมีพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่ครับ แต่ว่าไก่เล็กเรา สามารถชำพื้นที่ที่มันแบบไม่จำเป็นต้อง ใหญ่ก็ได้ครับ ว่าเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับว่าผมเสียเงินไปกับอะไรบ้าง <laughs> นี่เลยครับตะข่าย นี้ก็ เป็นตะข่ายพลาสติกอะครับ ก็ 2,100 บาทเนาะรวมส่งมาจาก แบบ สั่งทาง TikTok อะครับ 2,000 แล้วใช่ไหมครับ สันไทยนี่ก็แผ่นละ 200 กว่าบาทนะครับ210 บาท ทั้งหมด10 แผ่นก็2,300อะครับ ก็ เดี๋ยวก็ค่อยแมปมาแบบถ่าย ให้มันแบบ ถ่ายให้ดูตอนจบเนาะตอนนี้ก็พามไปก่อนนะครับ <laughs> พามไปก่อนครับว่าผมสิเฮ็ดอหย่างแน่เนาะเดี๋ยวสิว่าผม แบบ เว้าซื่อบ่เฮ็ดนะครับ พวก สวงสว่านหมู่นี้ก็ สว่านพวกนี้ก็ซื้อนะครับ 1,400นู่น ก็ ทีแรกก็ว่าจะมาทำเองนี่แหละครับ แต่ว่าก็ มันเจาะไม่เข้าครับสว่านผม อีกทั้งมันค่อนข้างที่จะทำคนเดียวได้ลำบากอะครับ อีกทั้งผมก็ เวลางานของผมมัน ผมก็ต้องไปทำงานด้วยอะครับ ก็เลยไม่มีเวลาแบบมาทำก็เลยได้จ้างเขาอะครับ ก็เงินเดือนหนึ่งก็หมดไปกับอันนี้แหละครับ <laughs> ก็จะล้อม ตามแนวคิดเนาะข้างล่างก็จะเป็นสันไทยครับข้างบนก็เป็นตะข่าย จะล้อมอย่างนี้ครับล้อมเป็นแบบ คล้ายๆกับ บ้านคนเลย จัดหนักไปเลยครับ <laughs> ก็แม่ไก่ของเสี่ยโหน่งก็ค่อนข้างที่จะ เลี้ยงลูกดีอะครับ คือไก่แบบว่า ไก่ตีอะครับมันต้องเลี้ยงกับดินแล้วก็ให้แม่เลี้ยงอะครับมันจะแข็งแรง ถ้าเกิดเราแบบเลี้ยงบนกรงนี่ไก่มัน ไม่ค่อยแข็งแรงอะครับผมลองทำแล้ว แต่ว่าแม่ของเสี่ยโหน่งนี่ก็น่าจะเลี้ยงลูกดีอยู่ครับ เอาเข้ากับพ่อพันธุ์ของ สายเลือดเงินล้านผมเนาะเจ้าน้อยครับ สายของโกเซมฟาร์มครับกำลังมาแรงเติมแข้งหน้าครับพวกนี้ จะมีเหลี่ยมลีลานิดนึงครับ แล้วก็ พยายามเป็นไม่ให้มันมีเหลี่ยมลีลาเยอะครับ ก็ไม่ชอบไก่ที่มีเหลี่ยมลีลาเยอะ <laughs> พูดตรงๆนะครับ ก็เหลือลูกอยู่4ตัวนี่แหละครับ ก็ฟัก4ก็ผ่านมาได้2คืนก็ยังเหลือ4เหมือนเดิมครับ นี่ก็เป็นแม่เบอร์5เนาะของเสียหน่งอะครับ ก็ฟักออกมาได้5ตัวก็ยังอยู่ครบ5ตัวครับผ่านมาได้2คืนแล้ว ก็น่าจะ พอเลี้ยงลูกได้อยู่ครับแม่นี้แม่ไก่มันต้องอย่างนี้ครับ ถ้าเอาแบบ มันไม่เลี้ยงลูกนี่มันทำยากไงครับ ทำมาแล้วมันก็ไม่แข็งแรงบ้างมัน แต่ว่ามันจ่ายลูกดีก็จริงอะครับแต่มันไม่แข็งแรงมันก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีอะครับ ความคิดผมนะ <laughs> ไอ้พวกนี้ก็เป็นไก่ ของสายโกเซมฟาร์ม100ครับ เห็นสีเห็นสร้อยอย่างนั้นเหมือน กับไก่ตัวผู้นะครับแต่ว่ามันเป็นไก่ตัวเมียครับ มาถึงก็ฉะกันเลยครับ ก็วันนี้ก็จะปล่อย หากินยงกินหญ้านิดนึงครับ ถ้าเราอยู่เราถึงจะได้ปล่อยครับไม่งั้นมัน เราไม่เห็นมันไม่รู้ว่า อะไรมันมาทำร้ายมันเนาะถ้าเราไม่อยู่แล้วปล่อยตามธรรมชาติไม่ได้ครับผมลองทำแล้วแบบนั้น มันไม่ค่อยแบบ work อะครับมันตาย <laughs> โอ้ยง่ายครับมันตาย นี่ก็จะเป็นสันไทยอะครับซื้อมาก็เหล็กๆพวกนี้ก็ซื้อมาหมดแล้วครับ ก็ว่าจะถ่ายให้ดูช่วง ต้นคลิปแต่ว่าก็ ลืมถ่ายครับ นี่ครับซื้อมาทั้งนั้นแหละครับ10 แผ่น40 เมตรเนาะสันไทย เหล็กก็60 เมตร นะครับเพราะว่ามี10 เส้นก็60 เมตรนะครับ ก็จ้างเขาล้อมก็หมดไป1,000ครับ <laughs> เดี๋ยวล็อกข้างในนี่ก็ งานที่มันแบบเราทำคนเดียวได้ก็ทำเองอะครับ ก็ไม่อยากจ้างหรอกครับแต่ว่ามันจำเป็นเนาะ <laughs> ก็ แค่นี้แหละครับคลิปนี้ก็ มาถ่ายโชว์นิดนึงครับสาเหตุที่เราต้องล้อมอะคือ ไก่ข้างนอกมันมาแย่งอาหารไก่ข้างในมันกินหมดอะครับ เดี๋ยวแบบ ลำพังไก่ผมนะกินไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าไก่ข้างนอกมาแย่งกินหมดอะครับ ไก่ข้างนอกนี่ มันไม่ใช่แบบเป็นไก่ที่แบบไก่ของผมเนาะไม่รู้ไก่ใครอะครับ ก็ล้อมไว้ดีกว่าครับกันโรคกันภัยไม่ให้เข้ามาถึง ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมมาจนจบเนาะ ก็ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมครับ ก็ตอนนี้ยังไก่ของเราก็ยังไม่เปิดแบ่งนะครับก็รอจนถึง น่าจะสิ้นปีอะครับถึงจะ พอที่จะเปิดแบ่ง ให้กับพี่ๆเอาไปเล่นกันเนาะ ก็ ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมา ได้ทางช่องทางติดต่อหน้าโปรไฟล์ครับก็ สวัสดีครับ